ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เป็นอีกหนึ่งปีสำหรับการฝึกปฏิบัติการทางทหารระหว่างไทยสหรัฐอเมริกา ภายใต้รหัสคอบร้าโกลด์ สองพันยี่สิบหก หรือที่เรียกว่าการฝึกปฏิบัติการทางทหารร่วมผสมแบบพหุภาคี กองทัพไทย กองทัพสหรัฐ รวมถึงกองทัพมิตรประเทศกว่า สามสิบ ประเทศ และการฝึกปฏิบัติการทางทหารในปีนี้นับเป็นปีที่ สี่สิบห้า ของการฝึก และการฝึกในปีนี้จะเป็นการฝึกเต็มรูปแบบ หรือฝึกแบบ Heavy Year ซึ่งเป็นการฝึกหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยกองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิกร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกในไทยเป็นประจำทุกปี โดยการฝึกปฏิบัติการทางทหารคอบร้าโกลด์ สองพันยี่สิบหก เป็นการระดมกำลังทางทหารกว่า แปดพัน นายจาก เจ็ด ประเทศ ประกอบด้วยไทยสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และมาเลเซีย พร้อมประเทศเข้าร่วมการฝึกปฏิบัติการทางทหารเพิ่มเติมอีก สาม ประเทศ คือจีน อินเดีย และออสเตรเลีย ขณะเดียวกันเวียดนามและลาวมีชื่อเข้าร่วมสังเกตการฝึกในปีนี้ แต่ไร้เงาประเทศกัมพูชาที่เข้าร่วมเฉกเช่นเหมือนทุกปี โดยอาจเป็นไปได้ว่าเกิดจากสาเหตุปัญหาความขัดแย้งจนนำไปสู่การใช้กำลังทางทหารไทยกัมพูชา พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดชี้แจงกรณีข้อสงสัยเรื่องการตัดชื่อกัมพูชาออกจากการฝึกร่วมผสมคอบร้าโกลด์ สองพันยี่สิบหก โดยยืนยันว่าไม่ใช่การตัดชื่อออกแต่เป็นไปตามวาระการหมุนเวียนผู้สังเกตการณ์ที่กัมพูชาเข้าร่วมครบกำหนดแล้วเพื่อเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นๆสามารถเข้ามาร่วมสังเกตการฝึกปฏิบัติการทางทหารแทน ขณะเดียวกันยังคงระงับความร่วมมือทางทหารทั้งหมดไว้ก่อนโดยอ้างอิงว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก่อนย้ำถึงพฤติกรรมและความจริงใจของกัมพูชาจะเป็นตัวตัดสินในอนาคต
เวลายังไม่เหมาะสมเอาไว้ที่เหมาะสมแล้วค่อยว่ากันใหม่ใช้คำว่าแบบนั้นแล้วกันนะครับก็ก็เข้าใจได้นะช่วงนี้มันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ก็พักกันได้แต่ไม่ใช่ว่าพักแล้วมันจะพักยาวพักนานก็แล้วแต่อยู่ที่ท่าทีพฤติกรรมนะ ว่าถ้าคุยกันดี มีเจตนาอัน จริงใจ แล้วก็มีความร่วมมือแล้วก็แก้ไขปัญหาเดี๋ยวมันก็จะดีเองอยู่ที่ การตบมือมันต้องตบมือสองฝั่งอะนะ
พฤติกรรมตอนนี้ยังไม่โอเค
ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่แต่ยังต้องดูให้ละเอียด ก็คือ อย่าเพิ่งไว้ใจอะไรเร็ว
เพราะว่าเหมือนล่าสุดก็มีคลิปที่เหมือนทหารกัมพูชาเข้ามายั่วยุก่อกวนเราแถวแนวหน้ามากขึ้นคุณ ว่าเอ้ยนี่คือสัญญารอบที่สามที่เขาจะเริ่ม ให้มันเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
อย่าไปอย่าไปมองอย่างนั้น คือต้องเข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ยพอหลังจากที่เราหยุดยิงแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมีการวางกำลังพอมีการวางกำลังเราก็ต้องวางระบบเครื่องกีดขวางในการป้องกันตนต่างฝ่ายก็ต้องต่างทำพอพอมันเริ่มนิ่งเนี่ยเขาก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นก็เริ่มเข้ามาใกล้มาดูมา มาศึกษามาตรวจสอบมันก็เป็นพฤติกรรมปกติของของการพัฒนาการของระดับ ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นของทหารหน้าแนวเพียงแต่ว่าในขณะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครไป ไปทำพฤติกรรมใดๆที่ไปยั่วยุหรือว่าไป ทำให้มันเกิด ความ มันเกิดได้สองอย่างสองกรณี คือ โมโหกับตกใจ อย่าให้โมโหก็อย่าให้ตกใจใช้ได้แล้ว
สำหรับกลุ่มประเทศที่หมุนเวียนเข้าร่วมกิจกรรมในการฝึกคือประเทศในโครงการเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มนานาชาติหรือ เอ็ม พี เอ ที จำนวน สิบ ประเทศ ประกอบด้วยบังคลาเทศ แคนาดา ฟิจิ ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี มองโกเลีย เนปาล นิวซีแลนด์ และฟิลิปปินส์ และประเทศที่เข้าร่วมในโครงการสังเกตการฝึกจำนวน สิบ ประเทศประกอบด้วย บรูไน เยอรมนี จอร์แดน ลาว เนเธอร์แลนด์ ปากีสถาน ซาอุดิอาระเบีย สวีเดน ติมอร์เลสเต และเวียดนาม รวมทั้งสิ้น สามสิบ ประเทศ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมิตรประเทศ นอกจากนี้การฝึกยังเป็นการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารด้านการอำนวยการยุทธร่วมและยุทธผสม เชื่อมโยงองค์กรความรู้ประสบการณ์และรูปแบบการฝึกให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน ดำเนินการฝึกปฏิบัติการร่วมผสมในทุกมิติ ครอบคลุมการปฏิบัติการร่วมทั้งมิติทางบก มิติทางทะเล มิติทางอากาศ มิติห้วงอวกาศ และมิติไซเบอร์ โดยกำหนดการฝึกหลักระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้การฝึกจะมีความเข้มข้นผ่านการฝึกปฏิบัติการทางทหาร สาม ด้าน การฝึกและควบคุมบังคับบัญชา มุ่งเน้นการปฏิบัติการทางทหารทุกมิติ โดยเฉพาะปฏิบัติการฝึกยกพลขึ้นบก โครงการช่วยเหลือประชาชนอาทิ โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ การฝึกการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และบรรเทาภัยพิบัติ และการฝึกภาคสนาม อาทิการฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก การฝึกอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง การฝึกยิงอาวุธระยะไกล การฝึกโจมตีเป้าทางทะเล และการฝึกยิงป้องกันภัยทางอากาศ และการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ
เราปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมความเป็นจริงในการฝึกให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์การปฏิบัติการทางทหารมากยิ่งขึ้นก็คือ แต่เดิมเนี่ยการฝึกปัญหาที่บังคับการก็คือการฝึก ในที่บัญชาการในการที่จะอำนวยการปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะฝึกในส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือการฝึกภาคสนามหรือว่า Field Training Exercise เราก็จะฝึกอีกส่วนหนึ่ง แยกกัน แต่ปีนี้เนี่ยเราเอาฝึกภาคสนามเชื่อมโยงเข้าสู่การฝึกปัญหาที่บังคับการนั่นหมายความว่า ในที่บัญชาการหรือในที่บังคับบังคับการนั้นเนี่ยจะอำนวยการปฏิบัติ ในภาพจริงที่เกิดขึ้นในสนามเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญ สามสี่ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงอาวุธยิงระยะไกลไม่ว่าเป็นการโจมตีหรือใช้อาวุธทางทะเลหรือเรื่องอื่นๆอีก สามสี่ เรื่องที่จะเป็น สิ่งที่นำมาเชื่อมโยงกันระหว่างการฝึกปัญหาที่บังคับการและการฝึกภาคสนามเพราะฉะนั้นความเป็นจริงหรือว่าการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงมันจะมีความสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นและสามารถประยุกต์ต่อยอดนำไปใช้ประโยชน์ในเหตุการณ์ที่ อาจจะเกิดขึ้นและมีความจำเป็นต้องใช้ ผมเรียนอย่างนี้ครับไม่ว่าการฝึกทางด้านการทหารไม่ว่าการฝึกทางด้านมนุษยธรรม หรือไม่ว่าการฝึกอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือในเรื่องการฝึกอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ความขัดแย้งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่เราเราใช้องค์ความรู้ใช้ประสบการณ์จากการฝึก นำไปสู่การแบบจริงไม่ว่าในเหตุการณ์ที่อพยพคนไทยออกจาก อิสราเอลหรือใน เหตุการณ์ที่อิสราเอลนะครับหรือว่าในที่เซาท์ซูดาน อันนี้เพียงแต่ว่า องค์ความรู้นั้นๆอยู่ที่เราที่เราจะสามารถนำ มาประยุกต์และใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของเรา ได้ ดีเพียงใดเพราะต้องเข้าใจครับว่ายุทโธปกรณ์ ขีดความสามารถทางด้านการทหาร ใน ห่วงการฝึกมันจะได้ จะมีการผสมผสาน อุปกรณ์จากหลายๆประเทศเข้ามามันจะเป็นขีดความสามารถแบบหนึ่งแต่เมื่อเราต้องปฏิบัติเองด้วยกองทัพไทย ด้วยตัวของเราเองขีดความสามารถทางด้านยุทธปกรณ์เราก็จะมีบริบทของเรามีขีดความสามารถของเรา สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้องค์ความรู้ที่เราได้รับมาเนี่ย เข้ามาสู่สภาพแวดล้อมของเราแล้วทำได้จริงแล้วก็มีประสิทธิภาพอันนี้คือในเรื่องที่เป็นกรณีตัวอย่าง สรุปก็คือว่าการฝึกเราได้องค์ความรู้ได้ประสบการณ์ แต่สิ่งที่เราต้องทำเองในส่วนของกองทัพไทยคือเอาองค์ความรู้และประสบการณ์นั้นๆไปประยุกต์ใช้ให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับกองทัพไทยอันนั้นสำคัญกว่าครับขอบคุณครับ
การฝึกปฏิบัติการทางทหารคอบร้าโกลด์ สองพันยี่สิบหก ดำเนินการมาอย่างยาวนานเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลรวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการความชำนาญและเทคโนโลยีทางทหารรวมทั้งเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับกำลังพลของกองทัพไทยและกองทัพมิตรประเทศอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการงานด้านการบรรเทาสาธารณภัยในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตามิตรประเทศและประชาคมโลกต่อไป สำหรับยุทโธปกรณ์ของสหรัฐที่เข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้คือเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวน หก ลำ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าสหรัฐไม่มีการนำเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบแปด และ เอฟ สามสิบห้า เข้าร่วมการฝึกเหมือนที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ จำนวน สอง ลำ เฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ Black Hawk จำนวน หก ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หกสิบสี่ ดี จำนวน สี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ เอช เอช หกสิบ เอ็ม Black Hawk รุ่นใหม่จำนวน สาม ลำ แต่จำนวนยุทโธปกรณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยไม่ใช่ปัญหาแต่ประเด็นอยู่ที่สหรัฐให้ความสำคัญกับพันธมิตรนอกนาโต้เฉกเช่นเดิม กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน